ก็สวัสดีเพื่อนๆตอนสายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนไปซื้อ อ่าปลายข้าวแล้วก็ ไปซื้อไวตาเรสนะครับ เพื่อจะมาเป็นวิตามินบำรุงไก่นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปซื้อแล้วกันนะครับแต่ว่าปากทางเขามี งานนะครับ เห็นไหมครับปากทางมีงานก็เดี๋ยวเราออกไปทางนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวออกไปทางนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ปลายข้าวหมดแหมเขาเอาไปก่อนหมดแล้วนะครับ นี่โรงสีอาจารย์กึมเจ้าของคาถาเรียกวัวแห่งบ้านโคกเพชร เดี๋ยวดูเขาหน่อย ไหนๆมาแล้วก็ดู ไก่ของอาจารย์กึมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ตัวนั้นไปไข่สูงจัง นี่ครับแย่งรังกันอีกแล้วนะครับ อ่าแย่งรังกันแล้ว นี่ครับอาจารย์ก็เลี้ยงปล่อยเหมือนกันนะครับ นี่แย่งรังกันไข่ นี่นี่ก็ไข่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่อนุบาลโอ้ อันนี้สูงจัง เมื่อก่อนตรงนี้เป็นรังอนุบาลลูกไก่ของเขานะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีลูกไก่อนุบาลแล้ว ก็เลี้ยงกันแบบ เพลินๆสบายๆนะครับ ไม่ต้องรีบเร่งนะครับเพราะว่าตลาดเรายังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งนั้นใครมาเอาแกลบ นี่ก็ลงไข่หลายรังแล้วนะครับ ตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้ก็ไข่ อุ้ย อ่าตรงนี้ยังกกอยู่ อ่ะ ตรงนี้ล่ะ โอ้นี่ครับลูก โอ้นี่ลูกไก่ตายเยอะแยะเลย นี่ครับนี่ด้วย นี่ด้วย เหยียบลูกตายนะครับ
อ๋ออะไรไอ้ด้วยตัว ลงเที่ยว
อันนี้เอารำไปทำอะไร
เออแกลบ
เออเอาเอา
เอาไปใส่สุกร
เอาไปใส่หมูเล้าเล้าหมู
ว่าถ้า ถ้าไงซอกเข้ามาถ้าจะไปด้วยนะไอ้อะไรนะ อะไรนะไอ้โครงการทัศได้นะไอ้ที่มาใหม่อ่ะ
ที่ไหน
สายสายหลักเมืองอ่ะไปทางสีขออ่ะ
เขาจะไปดูโครงการ
พืชพืชอะไรนะ อะไรวะคนจะได้นะ
โอ้จำไม่ได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาติดอ่ะ มันมีเกษตรครบวงจร
อ๋อใครไปดูงานเกษตรครบวงจร นี่ครับเจ้าของหมูนี่ช่วงนี้รายได้ดีนะครับ แต่รายได้ไก่ของเรานี่ เสมอเสมอ <laughs> ตอนนี้อยู่แปดสิบถ้าเอาไปเองก็ได้ร้อยนะครับที่ตลาดนะครับ อ่านี่ครับไก่เขาก็เลี้ยงปล่อยแบบนี้ครับ นี่ เอาครับเดี๋ยวไปซื้อ ยาให้ไก่ต่อนะครับที่สี่แยกทมอแล้วกัน อ่าส่วนตรงนี้ก็ให้เขาทำต่อนะครับเราก็ไปก่อนแล้ว นี่เอาไปใส่เล้าหมู นี่ครับเขาจะไปเรียนรู้
ไปไปไปจะไปเรียนรู้
เกษตรครบวงจร
เรียนรู้ครบวงจรอ่ะ
เป็นของ
ของที่ดาทรอ่ะ
อะไรนะ
ที่ที่โนมโนอ่างเปิ้ลนะ
อ๋อของตรงนี้นะ
เจ้าได้ อ่า
ของไข่เนาะ นี่ลืมแล้วจำไม่ได้อย่างเงี้ย
ลืมอ่ะ ลืมว่าไงเฮ้ยโอ้ลืมหมดเลย
อ๋อลืมเราก็ลืมเหมือนกันจำชื่อไม่ได้
อ่าเหรอ ไปตำบลละสี่สี่หมู่บ้าน
เขาไปตำบลละสี่หมู่บ้าน
ใช่สี่หมู่บ้าน
อ๋อ
กศนนะไปนะน่าสนไปไหมโควิดครับไป
อ๋อเป็นของกศน
อ่า
ที่จะให้เราไปเรียนรู้
อ่าไปเรียนรู้
อ๋อไปเรียนรู้
จะเรียนรู้ว่าเผื่อเรามีอะไร อยากเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่อยากรู้อยากไป
อันนี้เขาจะไปดูงานนะครับเดี๋ยวผมจะไปเรียนรู้ต่อจากเขานี่แหละ
เนี่ย
<laughs> เราไม่มีโอกาสได้ไปเราก็ไปเรียนรู้ต่อ นี่ครับลูกดกลูกเยอะครับไก่ที่โรงสีนี่ครับ อาหารทั่วถึงนะครับ ดูสิครับนั่น การเลี้ยงปล่อยทุ่งนาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้ตัวนี้ก็อยากเล่นด้วย นี่อยากเล่นด้วยนะเนี่ย ว้าตาสวยมากเลยนะตัวเอง โอ้โห โดดเลยโดดเลย อ่ะวันมาที่โรงสีปลายข้าวโอ้โหพวกนี้กอดเลยกระโดดกอดเลย อ่ะดู ดูดิ อ่ะกระโดดกอดเลยดูทำดูทำ โอ้ ปลายข้าวไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวรอมาเอาวันหลังแล้วกันแล้วเราจะไปโอ้กระโดดทำไมเนี่ย กระโดดก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อยาต่อนะครับซื้อไวตาเรสที่สี่แยกสมอแล้วกันนะครับ พอแล้ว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 ไม่ต้องกอดแล้วพอแล้วไม่ต้องรักขนาดนี้ อ่ะไปก่อนครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
เดี๋ยวมาเจอขนมเปียกปูนนะครับ ขายกล่องเท่าไหร่
กล่องละยี่สามกล่องห้าจ้ะ
อือหือ เมื่อกี้ดูแล้วน่ากิน อยู่ที่ไหนครับ
บ้านใหม่ค่ะ
ตั้นใหม่กระจันเวอรี่นะ มันมาส่งร้านนี้เหรอ
ก็มาขายแถวนี้แหละค่ะ
อ๋อ เอาครับ เดี๋ยวมาถึงร้านตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เขาเขียนว่าห้าศูนย์ถุงละห้าสิบบาทหรือเปล่า นี่ครับรอบนี้ยายเอามาเยอะนะครับ นี่ครับไวตาเรส นี่ครับ ไวตาเรส ที่ผมเคยบอกเพื่อนบ่อยๆนะครับปกติร้านเนี่ย ก็จะต้องสั่ง บอกให้เอามานะครับ ปกติแล้วก็จะหาซื้อยากหน่อยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีโอ้ยาไก่ยาควายมีเยอะแยะนะครับ ยาถ่ายพยาธิอย่างนี้นะครับ แบบนี้ก็ ถ่ายสองเดือนครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าหน้าแล้งนี่ก็ สองสามเดือนก็ได้นะครับถ่ายครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไบโอนะครับ คือสองอย่างเนี่ย น้ำออกสีแดงเหมือนกันนะครับ แต่เพียงว่า ไวตาเรสเนี่ยที่ผมชอบใช้ก็คือคุณภาพ นะครับแล้วก็ความเข้มข้นของตัวยานะครับของตัววิตามินนะครับ จะสูงกว่าอันนี้นะครับจะสูงกว่าไบโอนะครับนี่ครับไบโอ บี สิบสอง นะครับปกติก็เขาก็จะใช้พวกนี้นะครับหาซื้อง่ายนะครับอันนี้ ก็ได้นะครับใช้ก็ได้นะครับอันนี้แต่ว่า ในส่วนของผมคือผมมีอันนี้ ซึ่งมันดีกว่าผมก็ใช้อันนี้นะครับแต่ว่าจะแพงหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาวันนี้ก็ มาหาปลายข้าว ก็หมดก่อน ก็มาหาซื้อวิตามินสำหรับไก่ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไวตาเรสก็ ใช้ไบโอก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอยายก่อนไม่รู้ยายไปไหน เมื่อกี้เห็นแวบๆไม่รู้ไปไหนหรอก สงสัยจะต้องโดนเฝ้าร้านนะครับ อ่ะ ยายไปทอดปลาทูอยู่วันนี้ยายไม่ออกกล้องนะครับ
เขาเรียกยายแล้วเรียกอะไร
ปกติจะเรียกป้า เรียกนาก็ได้เอาพี่ก็ได้เอาพี่เอา เอาไปเลย
เรียกออกให้หน่อย
เอาเรียกพี่ก็ได้เอาต่อไปจะเรียกพี่แล้ว เอาไปทอดปลาทูต่อไปนะครับเดี๋ยวผมอยู่หน้าร้านเองนะครับ อ่านี่ครับ เราก็ได้ของที่ต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวอยู่หน้าร้านให้เขานิดนึงนะครับให้เขาทอดปลาทูทำอาหารให้เสร็จ อ่ะได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยครับได้แล้ว กะมาซื้อสองอย่างได้อยู่อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรไม่เสียเที่ยว มาถึงแล้วก็จะไปหาอะไรดีนะ หากินก่อนไหม ลำไย น้ำลายไหลย้อย สามห้า โอ้ร้านนี้ของน่ากินมาก แอบดูเจ้าของร้านหน่อยเนี่ยพอจะดูเจ้าของร้านก็ปิดหน้าปิดตา <laughs> โอ้นี่เจ้าของร้านอยู่นี่เอง สาวสวยโอ้ยหนุ่มหล่อ อืมบรรยากาศอย่างนี้อยากกินไอติมอ่ะ ร้านนี้มีอะไรน่ากินหรือเปล่า ร้านเจอึง เดี๋ยวกินไอติมหน่อยแล้วกันนะครับ อืม อันนี้แล้วกัน อ่าฮะ น่ากินด้วยวันนี้เขาเปิดอันนี้ใหม่ด้วย มีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยจั๊บ เจ้าของร้านก็สวยด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าน่ากินหรือเปล่า นี่ โอ้น่ากินมากเลย อ่ะได้กินแล้วเราก็ไปต่อครับ อันนี้เขาขายด้วยนะ
ขายค่ะ ขายทุกอย่างค่ะ
กล้วย น้ำว้า ปีกล้วยเอาไปทำอาหารไก่ได้บำรุงแม่ไก่ อ่ะต้องกลับแล้วครับ ลำไยน่ากินมาก นี่น้องเขาทำช่องด้วยนะ ช่องชื่อช่องอะไรนะ
หนุ่มน้อยเอกวัน
หนุ่มน้อย เอ็กซ์ วัน
ขึ้นขึ้นได้ด้วยขึ้นตรงนี้ ใหญ่ๆเลย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจัดให้
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
อ่าถ่ายเกี่ยวกับอะไรนะ
ก็ทั่วไปไปเที่ยวบางครั้ง แล้วแต่อารมณ์
ถ่ายวิวอ่า อยากดูหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย
ไปดูในช่องดีกว่า
เขา <laughs> เขินนะครับเขาเขินอ่ะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวซื้อกาวไปปะขากล้องหน่อย <laughs> วันก่อนเดินชนแล้วล้มขาหัก ขายดีก็อย่างนี้แหละอยากงีบ เอาละครับตอนนี้ก็ไปต่อแล้วนะครับ กลับบ้านเรา อ่ะได้มาสองอย่าง แค่นี้ปล่อยข้าวไว้ซื้อวันหลังแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านนะครับ สรุปแล้ว วันนี้ก็ ปลายข้าวไม่มีนะครับ หมดก่อน แต่ก็ได้ <laughs> ของกินมา นี่ ได้ลำไยมาโลนึงนะครับ แล้วก็กาว แล้วก็ไวตาเรสนะครับ ได้มาแค่นี้นะครับ ปลายข้าวเดี๋ยวค่อยไปเอาวันหลังนะครับ สรุปแล้วก็นี่ครับไวตาเรส เพื่อสุขภาพที่ดีของไก่เรานะครับไวตาเรสนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปงานต่อนะครับ ได้ยินเครื่องเสียงไหมครับ ไปงานต่อ อ่ะและคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really?